เตอ
เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งค่าเป็นเพลงตู้รถไฟเลย
สุ่มลินนี่แม่งเลยอะพี่
อุ๊ย กดผิดลงลิลลี่
ปึ๊บ โอ้ my god สักทีว่ะ
เฮ้ยๆ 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 ๆ
ออกไม่มึง
ถ้าได้อาวุธประจำตัวนี่ร้องเลย อาออกแล้ว
เอียโอ
ไม่มีอะออกเลย
แฮปปี
เฮ้ย
ได้แล้วเว้ยเปรม
มันมีเวลาด้วยเหรอ
นั่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่าเวลาเดี๋ยวเราจำไม่ได้
ตัวรักไง ตัวรัก ตัวรักของ miHoYo มาแล้ว
แปลไม่ออก
จริง
ในสุ่มในรอบหอกออกเลย
Sorry Pasternak
มาถึงเริ่มพอกเลย
ในสุ่มแล้วหอกออกแล้วมาแล้วหอกเริ่ม
เฮ้ยใครคือไซโกะ
ปึ๊บ
มาแล้ว
โซระเดี๋ยว
โอ้โห
ๆ ๆ ใครเข้ามา
แนวหอกหักไอสัตว์
เฮ้ของขัดแม่งเอ้ย
นั่น
อยากเข้ามาดูคนเปิดกาชาครับ
อ๋อ โย่
Welcome to my
เออ บอนมี
เขาคือใครวะ
world
แต่โค
เพื่อนเพื่อนมโน
เดนมา
อ๋อ
อะไรวะกูโดนผีหลอกอุ้ย
เตเต เออ่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เออๆ
อุ้ย
ผีหลอก
มันบัก
เฮ้ยทำไมทำไมเป็นอย่างนี้วะไอ้เหี้ย
ผีหลอก
ไม่บั๊กปกติปก
เขาบอกเขาบอกอเล็กซิโนมาจากอีกโลกหนึ่งมั้ง
แต่มันเป็นเอฟเฟกต์
ไอ้เหี้ยระบบ
มาจากโลกไหนกันนะ
ไม่รู้ว่า
ระบบอัพเวลมันเป็นอย่างนี้เลยวะโอ้โห my god
มันมีทฤษฎีว่าอเล็กซิโนไม่มาจากอีกโลกหนึ่ง
ไปยืมหอกหน่อยแล้วกันนะหนุ่ม
มึงลองเปิดอันติดูมันจะอยากเลิกใช้อเล็กซิโนทันที
อะไรเหรอ
จริงอะ ไม่ลองไม่รู้
บินได้นะ
มันจะอยากเลิกใช้อเล็กซิโนทันทีตอนมันเปิดอันติ
อา อ๋อ มันเป็นอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ตอน จากหน้าตัวละคร
โอ้ยเฮียแต่ละทีมเออนี่เชียงลิงทีมอะไรเนี่ย
อะฮะ น้ำแข็งกับน้ำ
กูมันมันกดแล้ว
เออ
quick setup กูแค่ต้องใช
Story Pass the Now อะ
้
เป็น
ตัวนี้
To
เปลี่ยนตัว
ตัวนี้
อันนี้เปิด
Take right away
เปิดกี่โลออกครับเนี่ย
จะเปลี่ยนเพลงเป็น
<laughs>
Sway to the Beat
แปดสิบสามโลฮะ
ไม่เอาเพลงนี้
แปดสิบสาม
หนึ่งมาเตเตไป
ผมสุ่ม Robin ไป ร้อย กว่าโรลครับ
ไปไหมโอ้ไม่
โรบินเหรอ
ไป
ไม่มีอันนี้อีกไอ้เหี้ยเอ้ยท้อว่ะ
ได้ไป๋ลู่
โรบินนี่ก็เพิ่งสุ่มเหมือนกันสุ่มไปแปดสิบไม่หลุด
ดีแล้ว
เฮ้ยเกมนี้มีเติบ
<chuckles> หลุดได้ไป๋ลู่ตอนแรกจากนั้นก็สุ่มได้โรบินต่อ
เกมนี้มีการเติบโตธาตุเนี่ยโอ้โห
อ่าเออ
เออ
กูเข้าใจแล้วทำไมกูถึงเลือกเล่นเกมนี้
เรา
นั่นแหละมึงเปิดหอกมึงจะอยากออกเกมเลยกูเปิดกูเปิดอะไรชิโน่กูโคตรดีใจไอ้เหี้ย
โอ้โหหอก
กูกดอันติกูออกเกมเลย
เฮ้ย แพทแพทหน้ามันห้าดาวสองตัวนะไม่เก็บไว้เปิดแพทหน้าเหรอ
ไม่จำเป็น <laughs>
เออ
โอ้
มันเกม
กูเห็นเคียวทุกคน
นั่นแหละ
ถ้า
เฮ้ย
มีเคียวใช่ไหม
เป็น
เคียวๆ
นั่นแหละเว้ยไอ้ที่เหตุผลที่กูเลือกเล่นอเล็กชิโน่ไอ้สัส
ถ้าเป็น ถ้าเป็นอาวุธประจำตัวมันจะเท่นะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นเคียวเดี๋ยวนะกูก็มีเคียวแต่เคียวปลอมกูท้อว่ะรอรีรันแล้วกันเด้อ
อุ๊ย Hi Dolly เพลงโคตรสบาย
แอดเพื่อนผมได้นะโฮโยผมเล่นทุกเกมเลย
อื้อหือไม่เป็นไร
เมื่อไหร่จะเรียก
<laughs> พอไม่เคยได้เล่นอยู่แล้ว
ของใกล้อิม
โอ้ย แต่มันก็กดเดินหนีได้ ว้าว ออกเกมมาไอ้เหี้ยเกมดี
แอดเพื่อนไฟมีทูเดอะมูนนะครับ
Fly Me to the Moon
Fly me to the
อีวานเกเลียนเหรอ
แอดอ้าว
อ้าว
ไม่มันคือภาคแรกมันก็ reference Evangelion เลยเพื่อนมันคือภาคแรก
อ๋อไอของมิโฮโยนะ
แอดเพื่อน Tear of Themis หน่อยครับ
เออเกมเกย์
หือ อือ
เฮ้ยอะไรเงี้ยเปรมได้เขียวเขียวเท่ปะ
ผมมีให้แอดแค่ซอมบี้เกลคาวาอี้อะเอาไปแอดแล้วกันนะ
หน้า